ของกาแล็กซีทำให้เหล่านักดาราศาสตร์งุนงงเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาสังเกตเห็นว่ากาแล็กซีบริวารของแอนดรอเมดาเกือบทั้งหมด ยกเว้นกาแล็กซีบริวารเดียว ชี้ไปทางทางช้างเผือก มันน่าทึ่งมากๆ จนท้าทายจักรวาลวิทยาในปัจจุบัน และอาจเป็นคำตอบของคำถามเรื่องสสารมืด มันเกิดขึ้นแบบนี้ วันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้สำรวจกาแล็กซีบริวารอื่นๆ ที่โคจรรอบแอนดรอเมดาและพบการเรียงตัวที่แปลกประหลาดมาก ทีนี้เราควรจำไว้ว่าแอนดรอเมดาก็เหมือนกับเพื่อนบ้านของทางช้างเผือกของเรา มันใหญ่มาก กว้างประมาณสองเท่าของทางช้างเผือก กว้าง สองแสน ปีแสง มันยังมีดาวฤกษ์มากกว่ามาก ประมาณ หนึ่งล้านล้านดวง เมื่อเทียบกับกาแล็กซีของเราที่มีเพียง สองแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน ล้านดวง เช่นเดียวกับกาแล็กซีของเรา มันมีกาแล็กซีเล็กๆมากมาย เรียกว่ากาแล็กซีแคระหมุนอยู่รอบๆ มีอยู่ สามสิบเจ็ด กาแล็กซี สิ่งที่น่าแปลกก็คือกาแล็กซีเล็กๆเหล่านี้เกือบทั้งหมดอยู่ด้านเดียวกันของแอนดรอเมดา และมันยิ่งน่าขนลุกมากขึ้นไปอีก เพราะมันเป็นด้านที่หันเข้าหาทางช้างเผือก มีกาแล็กซีเดียวเท่านั้นที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ลองนึกภาพว่าโยนลูกแก้วไปรอบๆต้นไม้ โดยที่ลูกแก้วเกือบทุกลูกตกลงมาเพียงด้านเดียว แปลกดีใช่ไหมล่ะ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการค้นพบนี้ไม่ตรงกับสิ่งที่พวกเขาคาดหวังไว้เลย แบบจำลองอวกาศที่พวกเขาใช้กันทั่วไป แสดงให้เห็นว่าพวกมันน่าจะกระจายตัวออกไปอย่างเท่าเทียมกัน แต่นี่กลับไม่ใกล้เคียงเลย มันเอียงมากจนพวกเขายังอธิบายไม่ได้ แบบจำลองเหล่านี้สอดคล้องกับทฤษฎีอวกาศหลักที่เราใช้ในปัจจุบัน ซึ่งเรียกว่าแบบจำลองสสารมืดเย็นแลมดา ตามทฤษฎีนี้กาแล็กซีขนาดเล็กน่าจะกระจายตัวรอบแอนดรอเมดาอย่างเท่าเทียมกัน อาจจะเอียงเล็กน้อย แต่ในชีวิตจริงการกระจายตัวของกาแล็กซีเหล่านี้ไม่เท่ากันมากกว่าที่แบบจำลองระบุไว้มาก นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการจำลองสถานการณ์หลายครั้ง และมีเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเห็นจริง และถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีแบบจำลองใดที่ตรงกับความเป็นจริงเป๊ะๆ แล้วแบบนี้มาแสดงข้อบกพร่องของแบบจำลอง Lambda ซี ดี เอ็ม หรือเปล่า นั่นคงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะปกติแล้วเราใช้แบบจำลองนี้เพื่ออธิบายการทำงานของจักรวาล ถ้าท้องฟ้าจริงไม่ตรงกับที่แบบจำลองของเราบอกไว้ โดยเฉพาะในสถานที่ที่ใกล้และเป็นที่รู้จักอย่างแอนดรอเมดา นั่นอาจหมายความว่าเรากำลังพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญ อีกเรื่องแปลกคือกาแล็กซีบริวารหลายดวงของแอนดรอเมดาดูเหมือนจะวางตัวอยู่ในระนาบแบนราบ แทนที่จะกระจายตัวอย่างสุ่มไปทุกทิศทาง โครงสร้างแบนราบแบบนี้เคยพบเห็นในกาแล็กซีขนาดใหญ่อื่นๆเช่นกัน รวมถึงกาแล็กซีของเราเอง แต่ก็ยังไม่เป็นที่เข้าใจดีนัก บางทีจานกาแล็กซีบริวารนี้อาจเชื่อมโยงกับความไม่สมมาตรของจักรวาลอันแปลกประหลาดนี้ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน การที่กาแล็กซี่เล็กๆทั้งหมดทางด้านแอนดรอเมดาเรียงตัวกันเกือบสมบูรณ์แบบในทิศทางของทางช้างเผือกนั้นช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน มันทำให้คุณสงสัยว่ากาแล็กซี่ของเรามีแรงดึงดูดหรือส่งผลกระทบต่อพวกมันหรือไม่ แต่ประเด็นสำคัญคือไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับกาแล็กซี่บริวารของทางช้างเผือกเลย ยิ่งไปกว่านั้น แรงโน้มถ่วงระหว่างกาแล็กซี่ทั้งสองของเราดูเหมือนจะไม่แรงพอที่จะดึงดูดแบบนั้นได้ คำตอบอาจอยู่ในหนึ่งในสิ่งที่ลึกลับที่สุดที่จักรวาลมีให้ นั่นคือสสารมืด เรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลย เราจะย้อนกลับไปถึงจักรวาลยุคแรกเริ่ม หลังจากบิ๊กแบง ย้อนกลับไปในตอนนั้น ตอนนั้นฉันไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่ฉันจะบอกคุณอยู่ดี สสารในจักรวาลกระจายตัวค่อนข้างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ได้สม่ำเสมออย่างสมบูรณ์แบบ ในบางจุดมีสสารมากกว่าจุดอื่นๆเล็กน้อย เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆ ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มีความสำคัญ เพราะแรงโน้มถ่วงจับตัวมันได้ เมื่อเวลาผ่านไปบริเวณที่หนาแน่นขึ้นเหล่านี้ก็เริ่มดึงดูดสสารเข้ามามากขึ้น ค่อยๆเติบโตเป็นโครงสร้างแรกๆในจักรวาล นักดาราศาสตร์เชื่อว่ากาแล็กซี่แคระเป็นหน่วยพื้นฐานแรกเริ่มและเล็กที่สุดของการก่อตัวของกาแล็กซี่ ลองนึกภาพกาแล็กซี่แคระเป็นเหมือนตัวต่อเลโก้ ชิ้นส่วนเล็กๆที่ถูกแรงโน้มถ่วงดึงเข้าด้วยกันในภายหลัง เพื่อสร้างกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเวลาหลายพันล้านปี เมื่อเราพูดถึงสสารเราหมายถึงสองสิ่งที่แตกต่างกัน สสารปกติชนิดที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ ซึ่งรวมถึงอะตอม ก๊าซ ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และทุกสิ่งรอบตัวเรา รวมถึงสสารมืด ชนิดที่มองไม่เห็น มันไม่เปล่งแสง ไม่ดูดซับแสง และไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติในลักษณะปกติ เหตุผลเดียวที่เรารู้ว่ามันมีอยู่ก็เพราะแรงโน้มถ่วงของมัน นอกจากนี้ยังมีสสารมืดมากกว่าสสารปกติมาก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสสารทั้งหมดในจักรวาลคือสสารมืด ในขณะเดียวกันเราไม่เคยตรวจพบอนุภาคสสารมืดโดยตรงเลย แต่เรารู้ว่าสสารมืดมีอยู่ เพราะมันหักเหแสง ยึดกาแล็กซี่เข้าด้วยกัน พวกมันหมุนเร็วเกินกว่าจะคงสภาพเดิมได้ และมันยังกำหนดโครงสร้างของจักรวาล ทำให้เราระบุอิทธิพลของสสารมืดในระดับใหญ่ได้ แม้ว่าสสารปกติจะจับตัวกัน ชนกัน ร้อนขึ้น เย็นลง และในที่สุดก็ก่อตัวเป็นดาวฤกษ์และกาแล็กซี่ได้ แต่สสารมืดทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ มันไม่ได้ชนตัวเองหรือแผ่ความร้อนออกมา แต่มันก็ยังก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น ซึ่งเราเรียกว่ารัศมีสสารมืด ในช่วงแรกของจักรวาลรัศมีทำหน้าที่เหมือนบ่อแรงโน้มถ่วง พวกมันดึงสสารธรรมดาเข้ามา ซึ่งจมลงสู่ใจกลางของรัศมีเหล่านั้น และก่อตัวเป็นกาแล็กซี่แรกๆ เพราะงั้นกาแล็กซี่อย่างทางช้างเผือกหรือแอนดรอเมดาอาจกำลังนั่งอยู่ในก้อนสสารมืดขนาดมหึมาที่เรามองไม่เห็น อธิบายความไม่สมมาตรของจักรวาลได้แล้วหรอ ยังหรอก นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่ากาแล็กซี่แคระเป็นหนึ่งในวัตถุที่ถูกครอบงำด้วยสสารมืดมากที่สุดในจักรวาล ในหลายกรณีมวลมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสสารมืด นั่นหมายความว่าพวกมันเปิดโอกาสให้เราศึกษาสสารมืดโดยไม่ต้องพึ่งพาก๊าซและดาวฤกษ์ที่ยุ่งเหยิง ซึ่งมีอยู่ในกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ นักวิจัยใช้กาแล็กซี่แคระเพื่อหาคำตอบว่าสสารมืดรวมตัวกันยังไง หรือว่ามีทฤษฎีอื่นๆเกี่ยวกับสสารมืด เช่นมีสสารมืดแบบอุ่นหรือแบบมีปฏิสัมพันธ์กันเองหรือไม่ ในขณะนี้ทฤษฎีหลักคือสสารมืดมีพฤติกรรมเหมือนของเหลวที่เย็น มีลักษณะเป็นก้อนและเคลื่อนที่ช้า ขณะเดียวกันมันอาจจะไม่ได้เย็นอย่างสมบูรณ์ บางทีมันอาจมีคุณสมบัติอื่นๆ เช่น อาจมีปฏิสัมพันธ์กับตัวเอง หรือกับสสารปกติในรูปแบบที่เรายังค้นพบไม่มากนัก ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง มันอาจช่วยอธิบายได้ว่าทำไมกาแล็กซี่บริวารจึงก่อตัวขึ้นในรูปแบบที่แปลกประหลาด เช่นเดียวกับกาแล็กซี่รอบแอนดรอเมดา กล่าวอีกนัยหนึ่งคือแบบจำลอง แลมดา ซี ดี เอ็ม อาจมีข้อบกพร่องอยู่จริง ตามทฤษฎีนี้กาแล็กซี่แคระหลายพันกาแล็กซี่น่าจะโคจรรอบกาแล็กซี่ขนาดใหญ่กว่า เช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกและกาแล็กซี่แอนดรอเมดา แต่เราเห็นเพียงไม่กี่สิบกาแล็กซี่เท่านั้น ปัญหานี้เรียกว่าปัญหากาแล็กซี่บริวารที่หายไป นอกจากนี้ยังมีปริศนาอื่นๆอีก ตัวอย่างเช่น ซี ดี เอ็ม คาดการณ์ว่ารัศมีสสารมืดน่าจะมีความหนาแน่นมากที่สุดที่ใจกลางกาแล็กซี่ แต่กาแล็กซี่แคระหลายแห่งดูเหมือนจะมีแกนกลางของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น กาแล็กซี่บริวารแคระรอบกาแล็กซี่อย่างแอนดรอเมดาและทางช้างเผือก ดูเหมือนจะอยู่ในระนาบบางๆที่หมุนร่วมกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากยิ่งในการจำลองด้วย ซี ดี เอ็ม และสุดท้าย รัศมีสสารมืดที่จำลองขึ้นบางส่วน มีมวลมากจนน่าจะก่อตัวเป็นกาแล็กซี่แคระที่สว่าง แต่เรากลับมองไม่เห็น ไม่น่าแปลกใจเลยที่นักดาราศาสตร์สนใจกาแล็กซี่แคระและคำอธิบายความไม่สมมาตรของจักรวาลมาก ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องการการวัดการเคลื่อนที่ โครงสร้างและการจำลองที่แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสมจริงทางฟิสิกส์ เช่นปฏิกิริยาย้อนกลับจากดาวฤกษ์ ความปั่นป่วนและอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้น เรายังต้องค้นหากาแล็กซี่แคระใหม่ๆ ในกลุ่มท้องถิ่นและกลุ่มอื่นๆ โดยใช้กล้องโทรทัศน์ที่ดีขึ้น และการสำรวจที่ลึกขึ้น กลับมาที่ดาวบริวารแอนดรอเมดาที่อยู่ในตำแหน่งแปลกๆ ถ้าทฤษฎีสสารมืดใช้ไม่ได้ผล ก็ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ขนาดใหญ่ระหว่างกาแล็กซี ซึ่งอาจเป็นการชนกันครั้งเก่า หรือเหตุการณ์เฉียดชนที่ส่งผลต่อการกระจายตัวของกาแล็กซีบริวารในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่ากาแล็กซีขนาดเล็กกว่าอย่างเมสซิเย่ สามสิบสอง อาจเคยชนกับกาแล็กซีแอนดรอเมดาเมื่อนานมาแล้ว ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น นักวิทยาศาสตร์เคยเห็นรูปร่างที่ไม่สมดุลในกาแล็กซีอื่นๆมาก่อน แต่ไม่มีรูปร่างใดแปลกประหลาดเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบกาแล็กซีแอนดรอเมดา โดยปกติแล้ว กาแล็กซีเล็กๆ รอบกาแล็กซีขนาดใหญ่จะกระจายตัวค่อนข้างสม่ำเสมอ หรือคลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อย ทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าแอนดรอเมดาอาจเป็นกรณีพิเศษ พวกเขากล่าวว่าเราจำเป็นต้องค้นหาต่อไปโดยใช้กล้องโทรทัศน์ที่ดีกว่า เพื่อไขปริศนากาแล็กซีแอนดรอเมดา และบางทีหลังจากค้นพบความจริงแล้ว เราอาจเข้าใกล้การไขปัญหาสสารมืดมากขึ้น
คุณกำลังขับรถไปตามทางหลวง และมีรถพ่วง สิบแปด ล้อกำลังขับมาข้างหลังอย่างรวดเร็ว คุณต้องเปลี่ยนเลนแล้ว คุณมองไปที่กระจก มีพื้นที่พอให้เปลี่ยนไหมนะ แล้วคุณก็สังเกตเห็นคำในกระจก วัตถุในกระจกอยู่ใกล้กว่าที่ปรากฏ ผมเห็นด้วยนะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็เหมือนกัน มีกาแล็กซี่หนึ่งกำลังมาทางนี้ แล้วก็เหมือนรถพ่วง มันอยู่ใกล้กว่าที่เห็น กาแล็กซี่แอนโดรเมดาหรือ เอ็ม สามสิบเอ็ด โดยแต่เดิมแล้ว ชาลเมซิเยได้เพิ่มมันลงในแคตตาล็อกวัตถุคลุมเครือ หนึ่งร้อยสิบ วัตถุของเขาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ตอนนี้มันได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอ็น จี ซี หนึ่งสองสอง ซึ่งย่อมาจาก New Galactic Catalog หนึ่งสองสอง กาแล็กซี่ก้นหอยนั้นใหญ่กว่าทางช้างเผือก กาแล็กซี่แอนโดรเมดานั้นใหญ่และใกล้มากจนคุณมองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ อันที่จริงมันปรากฏให้เห็นด้วยตาเปล่าโดยมีขนาดกว้างเท่าครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์ คาดว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดามีดาวฤกษ์ล้านล้านดวง เมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ของทางช้างเผือกนั้น มีประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านดวง หากต้องการดูกาแล็กซี่แอนโดรเมดา คุณต้องปล่อยให้ดวงตาปรับตัวกับความมืด นี่อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีในขณะที่รูม่านตาของคุณขยายเพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุด เอ็ม สามสิบเอ็ด มองเห็นได้ดีที่สุดตั้งแต่ปลายฤดูร้อนจนถึงฤดูหนาว เมื่อปีกม้าของกลุ่มดาวเพกาซัสอยู่จุดเหนือศีรษะ ลากเส้นข้ามสี่เหลี่ยมขึ้นไปในแนวทะแยงมุมจากดาวที่อยู่มุมล่าง แล้วเดินเหนือสี่เหลี่ยมต่อไปอีกเล็กน้อย นั่นไง แต่คุณยังมองไม่เห็นว่ามันใหญ่แค่ไหน เว้นแต่คุณจะมองจากหางตา หากคุณจ้องมันไปตรงๆ กาแล็กซี่มีแนวโน้มที่จะจางหายไป คุณต้องใช้การมองเห็นโดยรอบเพื่อดูว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดามีขนาดใหญ่แค่ไหน การมองเห็นโดยรอบหรือวิสัยทัศน์ที่หลีกเลี่ยง ช่วยให้คุณมองเห็นแสงได้ไวขึ้นในเวลากลางคืนแต่ไม่มีสี กะลาสีเรือใช้วิธีนี้มาหลายศตวรรษ เพื่อดูแสงสลัวในมหาสมุทรหรือบนบก อริสโตเติลใช้วิสัยทัศน์ที่หลีกเลี่ยงในการสังเกตกระจุกดาว เอ็ม สี่สิบเอ็ด ในกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ซึ่งเขาได้เขียนอธิบายไว้ในหนังสือเมเทโอโรจิกาของเขาเอง ในภาพถ่ายที่ดูด้วยกล้องโทรทัศน์ กาแล็กซีแอนโดรเมดานั้นกว้างกว่าดวงจันทร์ถึง หก เท่า แต่เวลามองด้วยตาเปล่า เราจะเห็นเพียงศูนย์กลางที่สว่างกว่าของกาแล็กซีเท่านั้น ภาพถ่ายที่มองเห็นจากกล้องโทรทัศน์นั้นแสดงให้เห็นว่าแขนกังหันของ เอ็ม สามสิบเอ็ด นั้นใหญ่แค่ไหน และกาแล็กซีที่ดูใหญ่โตนั้นกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา เรากำลังดูการชนในอนาคตของกลุ่มกาแล็กซี่ก็นะ ขนาดมหึมาเลย เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มนุษยชาติของเราก็อาจจะต้องย้ายไปที่กาแล็กซี่อื่นนะนะ บางทีเราอาจจะไปที่กาแล็กซี่เครื่องปั่นด้ายในกลุ่มดาวหมีใหญ่แทนก็ได้ แต่เรารู้ได้ยังไงล่ะว่ากาแล็กซี่แอนโดรเมดากำลังเคลื่อนที่หาเรา ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าสเปกโตรสโคป นอกจากกล้องถ่ายรูปแล้ว สเปกโตรสโคปเป็นอุปกรณ์ติดตั้งที่สำคัญที่สุดต่อกล้องโทรทัศน์ ไม่นับตามนุษย์นะ ตาของเรามองเห็นแต่แสงสว่าง คุณไม่ได้มีวัตถุอยู่ในดวงตาของคุณ คุณรับแต่แสงที่สะท้อนจากวัตถุเข้าสู่ดวงตาคุณ เช่นเดียวกับอวกาศ เราเห็นแค่แสงที่มาจากที่นั่น ดังนั้น ถ้าเราจะเข้าใจอวกาศ เราต้องเข้าใจแสงด้วย และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักดาราศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบเก้า การประดิษฐ์สเปกโตรสโคปเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการทำความเข้าใจแสงจากอวกาศที่มายังโลก ด้วยสเปกโตรสโคป นักดาราศาสตร์สามารถบอกทิศทางของวัตถุในอวกาศที่กำลังเคลื่อนที่ รวมทั้งองค์ประกอบที่ทำให้เกิดแสงได้ เมื่อคุณได้ยินเสียงรถพยาบาลใกล้เข้ามา คุณจะได้ยินเสียงไซเรนดังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อมันผ่านตัวคุณและหายไป คุณจะได้ยินเสียงไซเรนเบาลงเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงความถี่ระดับเสียงขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวทั้งหมดของแหล่งที่มา สิ่งนี้ถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ หลังจากคริสเตียนโยฮันคอปเพลอร์ นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวออสเตรียได้อธิบายปรากฏการณ์นี้เป็นคนแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ไซเรนของรถพยาบาลไม่ได้เปลี่ยนความดังเสียง แต่คลื่นเสียงกำลังถูกบีบอัดเมื่อใกล้เข้ามา และถูกยืดออกเมื่อรถพยาบาลห่างออกไป สเปกโตรสโคปแสดงให้เห็นว่าคลื่นแสงแสดงปรากฏการณ์ดอปเพลอร์แบบเดียวกับคลื่นเสียง แสงถูกบีบเมื่อดาวหรือกาแล็กซี่เข้าใกล้เรา และดูเหมือนยืดออกเมื่อมันกำลังห่างออกไป ดังนั้น แสงจากกาแล็กซี่ที่กำลังใกล้เข้ามาจะปรากฏเป็นสีน้ำเงินขึ้นเล็กน้อย เรียกว่าการเลื่อนทางน้ำเงิน ซึ่งความถี่นั้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนแสงจากกาแล็กซี่ที่ห่างออกไปจะปรากฏเป็นสีแดงน้อยกว่าปกติ เรียกว่าการเลื่อนทางแดง ซึ่งความถี่ของแสงจะลดลงเล็กน้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็ดวิน ฮับเบิลผู้ที่ถูกนำชื่อมาตั้งให้กับกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาทางสเปกโตรสโคปของเขาใน สี่สิบหก กาแล็กซี่ แสงจากทั้งหมดยกเว้นหนึ่งในนั้นเป็นการเลื่อนทางแดงซึ่งเคลื่อนตัวออกไป การศึกษาของฮับเบิลเป็นหลักฐานแรกที่แสดงว่าจักรวาลกำลังขยายตัว ยิ่งกาแล็กซี่อยู่ห่างจากทางช้างเผือกมากเท่าไหร่ กาแล็กซี่ก็ยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้นเท่านั้น นี่เป็นหลักฐานแรกที่แสดงว่าจักรวาลเริ่มต้นด้วยบิ๊กแบง ส่วนกาแล็กซีแห่งหนึ่งที่เป็นการเลื่อนทางน้ำเงิน ซึ่งเคลื่อนที่เข้าหาทางช้างเผือก คือ เอ็ม สามสิบเอ็ด กาแล็กซีแอนโดรเมดากาแล็กซีที่ใกล้ที่สุด โดยความเร็ว สี่แสน กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูเหมือนจะเป็นความเร็วที่เร็วมาก ซึ่งทำให้เกิดการชนกัน นั่นคือการวัดความเร็วทางสเปกโตรสโคปิกของการเลื่อนทางน้ำแข็งของแอนโดรเมดา และมันก็จะต้องวุ่นวายมากเมื่อเกิดขึ้นแน่ๆ แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ เพื่อระบุว่ากาแล็กซีทั้งสองจะชนกันเมื่อใด เราต้องกำหนดระยะห่างระหว่างกัน และในการทำแบบนั้นเราต้องการตูมซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวาประเภท หนึ่ง เอ คือสิ่งที่เรียกว่าเทียนมาตรฐาน เช่นเดียวกับที่เรารู้ว่าแสงเทียนสว่างเพียงใด เรารู้ว่าซูเปอร์โนวาประเภท หนึ่ง เอ ส่องสว่างแค่ไหน คำตอบคือโชติมาสมบูรณ์ ซูเปอร์โนวาประเภท หนึ่ง เอ ปรากฏขึ้นเมื่อดาวแคระขาวยุบตัวภายใต้แรงดันของก๊าซทั้งหมดที่มันดูดกลืนด้วยแรงโน้มถ่วงจากดาวข้างเคียง เมื่อมองไปที่กาแล็กซีแอนโดรเมดาและวัดความสว่างของซูเปอร์โนวาในกาแล็กซี มันเป็นไปได้ที่จะคำนวณระยะห่างของมันได้ เนื่องจากความเข้มข้นของแสงจะมืดลง ผกผันกับระยะทางยกกำลังสอง ซึ่งเรียกว่ากฎกำลังสองผกผัน โดยเปรียบเทียบความสว่างที่เด่นชัดของซูเปอร์โนวาในกาแล็กซีแอนโดรเมดากับโชติมาสมบูรณ์ เรียบร้อย เราได้ระยะทางประมาณ สองจุดห้า ล้านปีแสง และเนื่องจาก หนึ่ง ปีแสงมีระยะทางประมาณ เก้าจุดห้า ล้านล้านกิโลเมตร และกาแล็กซีแอนโดรเมดาอยู่ห่างออกไป สองจุดห้า ล้านปีแสง แม้ว่ามันจะกำลังเข้าใกล้ด้วยความเร็วประมาณ สี่แสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เรามีเวลาประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อนการชนครั้งใหญ่ ดังนั้นค่อยไปจัดกระเป๋าเดินทางหลังข่าวภาคค่ำก็ได้นะ แต่ในทางกลับกัน หากเราเห็นกาแล็กซีแอนโดรเมดาเหมือนที่มันเป็นเมื่อ สองล้านห้าแสน ปีก่อน และมันเคลื่อนที่ไปทางช้างเผือกตลอดเวลา แล้วตอนนี้เราจะเห็นมันบนท้องฟ้าใหญ่แค่ไหนกันล่ะ ก็ใหญ่พอๆกับรถพ่วงในกระจกมองหลังคุณไง แต่เรามีเวลา สี่พัน ล้านปีก่อนที่กาแล็กซีจะชนจริงๆใช่ไหม มันยังมีปัจจัยอื่นที่จะต้องพิจารณาอยู่ด้วยนะ กาแล็กซีย่อยที่เชื่อมกันด้วยแรงโน้มถ่วงกับทั้งกาแล็กซีทางช้างเผือกและกาแล็กซีแอนโดรเมดาจะถูกกลืนกินโดยกาแล็กซีหลักของพวกมัน และเมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์ของการกระจายมวลที่ไม่สมดุลกัน การชนของกาแล็กซีทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาจะได้รับผลกระทบ นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่ามันจะไม่โดนตรงๆ แต่เป็นการแฉลบไปด้านข้างมากกว่า และนั่นกลดดาวราจักรของแต่ละกาแล็กซี นี่คือสิ่งที่โปรเจกต์อเมกาค้นพบเกี่ยวกับฮาโลของดาวฤกษ์และก๊าซรอบๆกาแล็กซีแอนโดรเมดา จากการใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล นักวิจัยสามารถสังเกตได้ว่าแสงจ้าของควซาร์ที่อยู่ห่างไกลถูกดูดกลืนโดยก๊าซส่วนใหญ่ที่มองไม่เห็นรอบๆกาแล็กซีแอนโดรเมดาได้อย่างไร ลองดูที่ผลลัพธ์ ลองสังเกต เอ็ม สามสิบเอ็ด ตรงกลางสิ หากทางช้างเผือกเป็นเช่นเดียวกัน และไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่ามันแตกต่างกัน ฮาโลของกาแล็กซีทั้งสองกำลังสัมผัสกันตอนนี้ การชนกันได้เริ่มขึ้นแล้ว นอกจากนี้ยังมีคำถามเกี่ยวกับผลกระทบของเมฆสสารมืดรอบๆแต่ละกาแล็กซีที่อาจจะมีการชนกันที่ใกล้เข้ามา หรือตอนนี้ก็มีอยู่แล้ว แต่เมื่อมาพิจารณาแล้ว ใน สี่พัน ล้านปี ดวงอาทิตย์จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นดาวแดงยักษ์ และมนุษย์ก็คงจะพบกาแล็กซี่อื่นที่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว ยังไงก็เดินทางให้มีความสุขนะ มนุษย์ทั้งหลาย